ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ เช้านี้ขอเสนอ เอาเรื่องยังไงแรชฟอร์ดเคลียร์ปัญหาเข้าแคมป์สิงโตได้แล้วนะ โดยกันนี้ทางมาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนยูนะฮะเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติอังกฤษได้แล้ว หลังจากพลาดในการซ้อมช่วงแรกจากเหตุผลส่วนตัว โดยสตาร์ผีแดงมีลุ้นที่จะลงสนามช่วยทีมในเกมที่กำลังจะมาถึงของทีมชาติอังกฤษที่จะพบกับทางมอนตาและก็มาซิโดเนียเหนือ ซึ่งแรชฟอร์ดพลาดการออกสตาร์ทแคมป์ฝึกซ้อมของทางเกเรตเซาเกจเนื่องด้วยปัญหาส่วนตัว ขณะที่เควินฟิลิปก็เลื่อนการเข้าร่วมด้วยเหตุผลเดียวกัน แต่คาดการณ์กันว่าจะกลับมาในเร็ววันนี้ โดยกันนี้ FA ยืนยันถึงการเข้าร่วมล่าช้าของทั้งคู่นะฮะ เช่นเดียวกับการที่จูดเบลลิงแฮมและก็บริวายโคบิลที่ถอนตัวออกไป ทำให้จำนวนการถอนตัวของผู้เล่นในทีมที่เซาเกตเรียกมานั้นมีถึง 5 คนแล้ว โดยก่อนหน้านี้ทั้งทางเจมส์เมดิสัน รูอิชดัง และก็คารัมวิสัน ก็ต่างถอนตัวออกไปเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บ โดยบริโกบรูอิชดาวรุ่งจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกเรียกตัวมาติดธงเป็นครั้งแรก เช่นเดียวกับทางโคพาเมอร์ อดีตเพื่อนร่วมทีมที่จะเริ่มต้นได้อย่างน่าประทับใจกับทางเชลซี โดยเอชรีคอนซาเซนเตอร์แบ็กแอสตันวิลล่านะฮะก็มีโอกาสประเดิมสนามให้กับทางทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรก หลังถูกเรียกตัวติดทีมเช่นเดียวกัน ส่วนแรชฟอร์ดกลับมาเป็นตัวจริงให้กับทางแมนยูกันอีกครั้ง ในเกมที่เอาชนะลูตันทาวน์ไป1-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังพลาดในเกมชนะฟูแลมเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะฮะกองหน้ารายนี้เพิ่งทำได้เพียงแค่ประตูเดียว ในเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เอาได้ยังไงกรีนวูดลุ้นคืนผีหลังเปลี่ยนมือ CEO นะ โดยความหวังของเมสันกรีนวูดนะฮะจะกลับมายังแมนยูอาจเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นหลังจากที่ทางริชาร์ดอาร์โน CEO คนปัจจุบันกำลังจะออกจากสโมสรก่อนช่วงสิ้นปีนี้ โดยแพทริก สจวตที่ปรึกษาทั่วไปของแมนยูจะเข้ามารับหน้าที่แทนที่อาร์โนเป็นการชั่วคราวพร้อมดำรงตำแหน่งการเดิมของเขาเนี่ยควบคู่กันไปโดยกรีนวูดนั้นถูกบีบให้ตกลงที่จะออกจากทางแมนยูด้วยความยินยอมพร้อมใจในวันที่ 21 สิงหาคม หลังจากถูกจับกุมเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ในข้อหาที่พยายามข่มขืน และก็ล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งทำให้เขาต้องถูกสโมสรสั่งพักงานยาวเลยทีเดียว เขาถูกตั้งข้อหาในช่วงเดือนตุลาคมในปีนั้น แต่ว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดก็ถูกยกฟ้องในช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยสจวตเองเป็นผู้ช่วยดำเนินการสอบสวนภายในของแมนยูต่อกรีนวูดซึ่งเห็นด้วยว่าเขาควรที่จะกลับมา แต่ว่าอาร์โนเลือกที่จะไม่ฟังคำแนะนำเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าเขาพิจารณาที่จะให้โอกาสกับสตาร์รายนี้เป็นครั้งที่2หลังจากที่การสอบสวน ภายในสโมสร แต่การตอบโต้ที่ดุเดือดของแฟนบอลและการประท้วงนอกโอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้ทางอาโนนั้นต้องพิจารณาใหม่และเขาเองก็อยากจะเลือกขับกรีนวูดพ้นทีมไปนั่นทำให้กรีนวูดในวัย 21 ปีต้องย้ายไปที่เคตาเฟ่เพื่อวันเส้นตายในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนนะว่าสจวตเนี่ยน่าจะนำกรีนวูดกลับมายังแมนยูอีกครั้งได้หรือไม่งานนี้ยังไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ พอไหวไหมครับคาดไลน์อัพแมนยูยุคทางเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ โดยกันที่ทางแมนยูเตรียมจะเข้าสู่ยุคใหม่กับการบริหารงานของทางเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์อภิมหาเศรษฐีชาวเมืองผู้ดีที่คาดการณ์กันว่าน่าจะเข้ามาดูแลสโมสรในเร็วๆนี้พร้อมกับแผนในการเสริมทัพครั้งใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้โดยกันที่ทางเซอร์จิมจะเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรปีศาจแดงจำนวนกว่า 25% มูลค่าประมาณราว 1,400 ล้านปอนด์ตีเป็นเงินไทยประมาณ 61,600 ล้านบาทโดยคาดการณ์กันว่าจะมีการยืนยันอนุมัติในช่วงเบรกทีมชาติของเดือนนี้และทันทีที่ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นะฮะเขาก็จะเริ่มดำเนินการร่างแผนนำแมนยูคืนสู่ความยิ่งใหญ่กันอีกครั้ง แน่นอนนะว่าเจ้าของบริษัทเคมีภัณฑ์อีนีออสพร้อมอัดฉีดเงินให้กับทางอีริกเชนฮากเพื่อจะมองหาผู้เล่นที่ต้องการเพื่อจะทำให้แมนยูนั้นกลับมาแข็งแกร่งในขณะเดียวกันก็ขายนักเตะที่ไม่มีความจำเป็นออกไป 2-3 คนเช่นจาดอนซันโช กาซิเมโร่และก็ราฟาเอลวารานเป็นต้นในครั้งนี้ สำหรับทางตำแหน่งแรกก็คือองเดรโอนาน่าจะยังคงได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่มือหนึ่งในการเฝ้าเสาโดยนักเตะได้ย้ายมาจากทางอินเตอร์มิลานช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ 42.8 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 1,883.2 ล้านบาทแม้ว่าผลงานในช่วงแรกจะไม่ค่อยดีนักและเจ้าตัวนั้นก็พัฒนาฟอร์มมาเรื่อยๆนะฮะจนสามารถเก็บคลีนชีทในลีกได้2เกมติดต่อกันในครั้งนี้ ตามด้วยตำแหน่งกองหลังเริ่มที่แบ็คขวาคงไม่ใช่เรื่องแปลกใจที่จะมีการเซ็นสัญญาแข้งหน้าใหม่ตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้อย่างน้อยก็ยังมีดิโก้ดาโรดและก็อารามวิสกาที่พร้อมจะแข่งกันเพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงขณะที่ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟมีความเป็นไปได้สูงที่ทางบารานนั้นจะหมดอนาคตกับทีมเพราะช่วงที่ผ่านมาเชนฮากเลือกที่จะใช้งานจอห์นนี่อีแวนปราการหลังจอมเก๋าในการลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยเหตุนี้แนวรับเลือดเฟรนช์แมนอาจจะโดนขายทิ้งช่วงเดือนมกราคมก็เป็นได้ถ้าหากว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงคาดการณ์กันว่าแมนยูจะคงทุ่มสุดตัวนะฮะในการซื้อตัวชองคลายโตดิโบเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของทางนิชที่จะยืนจับคู่กับทางบริชโนมาร์ติเนสกองหลังพันดุชาวเจนไตสำหรับแบ็กซ้ายคาดการณ์กันว่ารุกชอคงจะได้ยืม ประจำการเมื่อเขาหายเจ็บและจะกลับมาพิสูจน์สมบูรณ์ฟิตสมบูรณ์แบบอีกครั้งต้องบอกว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผีแดงนั้นฟอร์มตกก็คือการขาดฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษรายนี้ ที่น่าสนใจมากๆก็คือแผงมิดฟิลด์เพราะว่ากาเซมิโร่นอกจากว่าจะฟอร์มตกแล้วยังมีปัญหาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องส่วนทางโซฟิยาน อัฟราบัชนั้นไม่อยากจะทำตาหวานอีกแล้วที่เหลือก็แทบจะไม่มีประโยชน์กับทีมแล้วโดยเหตุนี้ชื่อของอามาดูโอดาน่าน่าจะเหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามาคุมพื้นที่แดนกลางให้กับทางแมนยูและคาดกันว่าทีมน่าจะจ่ายค่าตัวประมาณ50ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 2,200 ล้านบาทพร้อมกับให้โอกาสคอบบี้ไมนูแข้งดาวรุ่งที่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องหลายคนอาจจะแคลงใจกับสิ่งนี้แต่เชื่อได้เลยว่าเชนฮากกับทางเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์อาจจะให้โอกาสนักเตะเพราะเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมมากน้อยแค่ไหน ส่วนแนวรุกนะฮะคาดการณ์กันว่าแอนโทนีคงจะไม่มีพื้นที่ให้ได้ลงเล่นอีกแล้วโดยอาเรอันโดกานาโชน่าจะได้ขยับมาเล่นทางฝั่งขวาเพราะว่านักเตะมีศักยภาพที่จะทำหน้าที่นั้นได้อยู่แล้วขณะที่ทางฝั่งซ้ายมาคาบาเรฟอร์ดจอมสัมปทานถาวรส่วนหน้าเป้าคงจะไม่มีใครนะฮะเหมาะเข้ากับทางรัสมุสฮอยรุนขณะที่ผู้เล่นที่ทำหน้าที่ปั้นเกมคงจะหนีไม่พ้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพราะว่าศักยภาพและก็เทคนิคของเขาสามารถยืนอยู่หลังกองหน้าได้แบบสบายๆโดยแนวทางการเล่นที่ชาญฉลาดกอบกับความสามารถในการผ่านบอลที่แม่นยำน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทางฮอยรุนมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้นะผมนี่นะฮะก็เป็นการคาดการณ์ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้งานนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะ เรามาดูข่าวจอมานกันครับเอาได้ยังไงงานนี้เฮียไม่ปลื้มนะตำนานชี้แข้ง PF รายนี้จะเริ่มนับเวลาถอยหลังกับทางแมนยูแล้ว โดยงานนี้ทางด้านของทางหลุยส์ซาฮานะฮะตำนานกองหน้าแมนยูออกมาชี้นะว่าแอนโทนีเป็นนักเตะที่ถูกคาดเดาการเล่นได้ง่ายมากๆเลยนะและไม่พยายามทำเพื่อทีมเลยซึ่งหากไม่ปรับปรุงการเล่นให้ดีขึ้นน่าจะช่วยแมนยู ลุยตารางบอลและก็ทล่าผลบอลสดได้อีกไม่นานนะจากการรายงานของเดอะซันเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าแอนโทนีต้องเจอมรสุมมากมายทั้งฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปเป็นอย่างมากและเรื่องคดีความที่ถูกแฟนเก่านั้นเรียกร้องว่าทำร้ายร่างกายและก็แม้ว่าตอนนี้เขาจะหลุดจากเรื่องดังกล่าวมาได้แล้วแต่ว่าฟอร์มการเล่นที่ดีในการลุยโปรแกรมบอลต่างๆนั้นถือว่ายังดูไม่ดีหลุยส์ซาฮาได้กล่าวต่อนะว่าผมคิดว่าเขาต้องดิ้นรนมากอยู่นะกับการได้ไปต่อกับทางแมนยูผมจะบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะประเภทที่ถูกกองหลังจับทางได้ง่ายมากเลยนะและดูเหมือนว่าเขาจะยังพยายามเล่นแบบเดิมๆอีกครั้งและในฐานะกองหน้าเขาทำให้การประสานงานในเกมรุกของยูไนเต็ดนั้นด้อยลงไปมากตอนนี้ทางแมนยูเองก็มีกองหน้าประเภทที่รอลูกค้า คอสดีๆจากริมเส้นอยู่แต่ว่าแอนโทนีนั้นไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้เขาเอาแต่เลี้ยงตัดเข้าในเพื่อยิงประตูนั่นคือการเล่นเพื่อตนเองเขาต้องการจะทำเพื่อทีมมากกว่าแม้ว่าเขาจะไม่ชื่นชอบสักเท่าไหร่นักแต่ถ้าเขาอยากจะได้ไปต่อผมคิดว่าเขาต้องปรับปรุงสไตล์ของตนเองในครั้งนี้กันบ้างแล้วนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ